มาดูวินาทีที่ทหารปะทะเดือดกับขบวนการค้ายาเสพติดในป่าชายแดนเชียงใหม่เมื่อคืนนี้นะคะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเสียชีวิต สี่ ราย แล้วเช้าวันนี้ค่ะทหารก็ยิงสกัดก่อนจะเคลียร์พื้นที่ เดี๋ยวเราไปดูภาพกันนิดหนึ่งค่ะ นี่ก็เป็นภาพนาทีที่ทหารกองกำลังผาเมืองนะคะเขาก็ยิงสกัดก่อนเคลียร์พื้นที่ สอง จุด คือที่บริเวณชายแดนบ้านนามาอื้น แล้วก็บ้านปางนอก ในตำบลแม่สาวอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ที่ต้องยิงแบบนี้เพราะว่ากลัวว่าจะมีขบวนการที่เขาลักลอบขนยาเนี่ยอาจจะยังหลงเหลือในพื้นที่หรือเปล่า ก็มีการยิงเคลียร์ไป โดยจุดนี้ห่างจากชายแดนประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้านี้เองนะคะนำโดยพันเอกมีชัยนินศาสตร์รองผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง คือเมื่อคืนนี้นะคะย้อนกลับไปตอนกลางคืนเนี่ยมีการปะทะกันกับขบวนการลักลอบขนยาเสพติดที่ตอนนี้เข้ามาในพื้นที่ แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามได้ยิงปืนใส่ทหารไทย พอถูกเรียกให้หยุดเพื่อตรวจค้น ก็สาดกระสุนใส่เลยนะคะจนทำให้เกิดการปะทะกันนานกว่า ห้า นาที แล้วก็ทำให้ขบวนการลักลอบขนยาเสพติดเสียชีวิต สี่ รายด้วยกันส่วนที่เหลือนะคะก็ทิ้งยาแล้วก็ล่าถอยหลบหนีไป ทหารไทยจึงขอกำลังสนับสนุนเพื่อคุ้มกันพื้นที่ค่ะ เพราะเกรงว่าฝ่ายตรงข้ามจะรุกเข้ามาชิงยาเสพติดที่ทิ้งเอาไว้ เนื่องจากว่ายังเป็นช่วงมืดค่ำแล้วก็อากาศหนาวด้วย เห็นว่าในพื้นที่มีเมฆหมอกหนาแน่นด้วยนะคะ ส่งผลต่อการมองเห็น จึงต้องมีการตรึงพื้นที่ปะทะในระยะรัศมี หนึ่ง กิโลเมตร จนถึงช่วงเช้าจึงจะเข้าไปเคลียร์พื้นที่นะคะ โดยจากการตรวจสอบพื้นที่พบยาบ้า ห้า กระสอบค่ะ นี่เป็นร่องรอยของการสาดกระสุนใส่กันเมื่อคืนกับเมื่อเช้านี้ ต้นไม้เป็นรูกระสุนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไปเจอของกลาง มียาบ้า ห้า กระสอบ กระสอบละ สองแสน เม็ด รวมทั้งสิ้น หนึ่ง ล้านเม็ด นอกจากนี้ยังมีไอซ์อีก สิบสาม กระสอบ รวมเกือบ สองร้อย กิโลกรัมค่ะ เจ้าหน้าที่ได้ยึดเอาไว้ แล้วก็เตรียมขยายผลเพื่อกวาดล้างขบวนการนี้ต่อไปนะคะ